สวัสดีครับท่านที่ติดตามรายการทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ 5 บาท ในปีพ.ศ. 2529 นะครับ ราคาไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทนะครับ กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ เมื่อ Facebook ร้านป๋าหนันจิวเวลรี่ ร้านซื้อขายเหรียญสะสมชื่อดัง ได้โพสต์ประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ชนิด 5 บาท รูปเรือสุวรรณหงส์รุ่นพ.ศ. 2529 ในราคาเหรียญละ 100,000 บาท โดยทางร้านระบุว่ารับซื้อเหรียญ 5 บาท ในราคา 100,000 บาท เหรียญปีนี้สภาพผ่านการใช้งานมาแล้ว ก็เป็นแสน ใครมีในบ้านถือว่าโคตรโชคดีนะครับ สภาพสวยๆ เล่นกันหลายแสน สำหรับเหรียญกษาปณ์ 5 บาท ในปีพ.ศ. 2529 เป็นเหรียญที่หายากมาก เพราะเป็นเหรียญกษาปณ์ต้นแบบที่ผลิตออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก่อนที่จะผลิตเหรียญในปีพ.ศ. 2530 ออกมาใช้จริง สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ